วันนี้ Puza พาซิ่ง
อุ้ย มันได้ต้องสองแน่
มาเยือนหาดจอมเทียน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  อันนี้นะคนขับรถ
ไม่ได้หมูสองชิ้นเลย
อันนี้ผู้ร่วมเดินทาง นี่นะคะ หาดจอมเทียน ใครว่าหาดไม่เปิด เปิดนะจ๊ะ ตอนนี้โชเฟอร์จะพาพวกเราไปไหนคะ
ทำไมไม่บอกล่ะ
โชเฟอร์จะพาไปเที่ยวไหน อ๋อ เขากระซิบมาบอกว่าเขาจะพาไป เขาพระตำหนักจ้า เราจะพาไปดูวิวสวยๆที่เขาตำหนัก ตอนนี้พวกเราก็กำลัง
สอง
อุ้ย
เดินทาง
ชิ้นเลย
จอดตรงเนี้ยวิวดีมากเลยอ่ะดูดิ
ปุ๊
จ๋า
เห็นวิวว่าสองคนนะ
นี่นะคะ
กูว่าจะบอกอยู่ว่าสองคนนั้นหรือเปล่า
ในระหว่างเดินทางนะครับ วันนี้เรานำเสนอเมนูแฮมเบอร์เกอร์เซเว่นเวนเวนเวนกี่บาทคะ กี่บาท
20 บาท
20 บาท
โอเค อันนี้ก็เป็นศูนย์บริการกีฬาทางน้ำนะของพัทยา
เฮ้ยน่าลงอ่ะน่าลงอ่ะ
น่าลงใช่ไหมมีชิงช้าด้วยอ่ะ
น่าลงอ่ะ
เห็นชิงช้าไหมอ่ะ
เออลงเหอะลงเหอะ
ไม่ถ่ายวิวเมื่อกี้วะสองคนโคตรหล่อเลย
โอ้โห สิ่งที่เพื่อนพูดออกมาบอกถึงตันกะของเพื่อนได้เลยนะ ป้าอย่าขับรถแบบนี้สิ ป้า
ถ่ายยูทูบอยู่ อ๋อกูรู้แล้วทำไมป้าขับรถแบบนี้
อ๋อ อันนี้เขาก็มีบริการรถโดยสารเช่นเคยนะคะ น่าจะแตะ10 บาทมั้งต่อครั้งเวลาขึ้น ดูแฮมเบอร์เกอร์ของฟ้าใสนะ ยั่วๆอ้าม
มีหมูตั้งสองชิ้นอ่ะ หมูตั้งสองชิ้นเนี่ย
เนาะ
อืม
อุ้ยเนี่ย20 บาทคุ้มเวอร์เวอร์นะคะ แนะนำได้นะคะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นต้องเข้าแล้วแหละเซเว่นต้องเข้าเราแหละ
โดนลิขสิทธิ์เซเว่นอีกมึง
เซเว่นต้องเข้าเราแหละ เนี่ยค่ะจอมเทียนพัทยา
เมื่อกี้มีชิงช้าด้วยอ่ะ
ใช่ แต่ตรงนี้มันสวยขึ้นจริงๆนะตั้งแต่โควิด
อืม
มัน
เอาไว้เล่นเอาไว้เล่นส
เหมือนเขารื้ออะไรออก
ใช่ใช่
เก็ตไง
อันเนี้ย
เนาะ
เขารื้ออะไร
ใช่ใช่
ไว้เล่นสเก็ตเลยอ่ะ
หาดดงตาลข้างหน้าเนี่ยนะคะทางเข้าหาดดงตาลนะ ถ้าใคร
ป๋าจะไปไหน
ก็ไปได้นะน่ะแล้วมันก็ไปโผล่ตรงหาดยินยอมไง
อ๋อ โอเค เออ
อันนี้ก็เป็นสถานีตำรวจ คนก็ยังพลุกพล่านอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากมานี่น่าจะเหมาะสำหรับคนเล่นสเก็ตได้นะ
เดินจะแก้บาจ้า
นี่นะคะ ดงตาลพัทยาบีชมันมีคุณค่ากว่านี้ เนี่ยตามจริงต่ายมาเข้าตรงนี้ก็ได้ห้องน้ำเนี่ย5 บาทเหมือนกัน เมื่อกี้10 บาท
เรื่องอย่างเดียว
ก็มันขมิบไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ตก
อุ๊ยเซนเซอร์18 บวกบวก
มันตกหลุมแล้วมันจะเป็นยังไงนะ
เนี่ยพัทยาปาร์คนะ อยากมาเล่นน้ำที่นี่จังเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ยค่ะสระน้ำเด็กเนี่ยเขาทำใหม่แล้ว
แล้วเหรอเสียค่าเข้าไหม
ใช่
เล่นได้ด้วยนะ
เสีย100
เฮ้ยน่ามาว่ะ
เธอมีของเล่นคนโตก็มี
เขาปิดเหรอ
เขาปิดดิ
ไม่อยากไปเรื่องของคนโจอ่ะ
เดี๋ยววันหลังพามา
คนโตเท่าไหร่
100 เดียวเท่ากันหมด
มาเมื่อไหร่ มาเมื่อไหร่จนอะ
100 เดียวเท่ากันหมด
ยังมาลูกมา
อันนี้ก็เป็นที่ลงเจ็ตสกี สวยมากอ่ะ
สวยมากเลยเหรอ
ใช่ อยากนั่งเรือ
เดี๋ยวจะบอกว่าสวยมากอย่าเพิ่งเดี๋ยวหาก่อนหามุมก่อนจะบอกว่ารอมากเลย
เฮ้ยโย ป้าไปได้ปะไปได้แหละ เมื่อก่อนเขาไม่ให้รถเข้าด้วยซ้ำ
ก็ถึงทักไงว่าเข้าได้
เขาได้ดูน้ำทะเลเป็นสองสีอะเธอ อะไรเหลืองๆอะเรืออะไรอะ ทุ่นที่ไหนเหรอ
เนี่ย
นี่มันทำใหม่นะเพราะเมื่อหลายปีก่อนมันเป็นทางเล็กๆเอง แต่ทุกคนมาก็ต้องใส่แมสด้วยนะ
และอย่าลืมพกแอลกอฮอล์ด้วย
ใช่
safety ตัวเอง
ฉีดแล้วหลุดมาจากเซเว่นเต็มไม้เต็มมือไปหมดอะ
ใช่ไม่เป็นไร
ชีวิตนี้ ใช่เมื่อก่อนเปลี่ยนมากเลยเนาะสมัยเราฝึกงานก็ประมาณทุ่นเนาะเหลืองๆอะนะทุ่นวัดอุณหภูมิด้วยใช่ไหมนะ
น่าจะ
ไม่เคยเห็นอะ
ถ้าวัดเองพวกนั้น
เนี่ยหาดที่นี่สวยมากเลยฟ้าใสพี่สไปกับพี่ไก่ดีจีเขา
เข้ามา
มาถ่าย music ที่เนี่ยโลกเพลงทนอะ
ฮะ
เพลงทนไง เดี๋ยววันนี้ฟ้าใสจะมา cover ให้ฟังไหมอะ
ไม่ใช่บ่ายพูดไม่ถูกค่ะแล้วบอกอุ้ยทะเลหล่อมากเลยอย่างงี้ถึงจะถูก
อ๋อ
ไม่ใช่บอกสวยเนาะไม่ใช่
หลอนหลานอย่างเงี้ย
ที่นี่เขาเรียกว่า ดงตาลพัทยาบีช
แล้วทำไมเราไม่เจอพี่ยาปันนะ
เขาอย่านอนใต้ต้นไม้
ก็พี่สไปเขาถ่าย music จบไปแล้วไงลูก พี่สไปเป็นศิลปินที่ฟ้าใสชอบมาก พี่สไปต้องเข้าแล้วแหละ
ข้าวละ
เรากินหมดแล้วนะ
เข้าสนับสนุนฟ้าใสไง
เรากินหมดแล้วนะ
เนี่ยฟ้าใสเล่นได้สบายเลย เนี่ยคนเขามาเล่นกันเยอะเลยมากเนี่ย ลงบันไดฟืด
ไม่ใช่จะเล่นนะ แต่แค่บอส
ก็ใช่ไงเลยแต่เกตแหละ
น้าตาบอกว่าขึ้นมาแรงเล่นไม่ได้หรอก
ตามเรื่องฟ้าไปเลยไม่เอาอะเราเคยกินแล้วมันแบบไม่โอเค
ดูมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันมีหลายรสนะสวยว่ะ
ไปจ้า
ดูเซเว่นดิ เซเว่นนี้น่าเข้ามากเลยอ่ะ
เซเว่นที่นี่สวยมาก
นี่คือเซเว่นนะ
เออมันมีผับลับอะไรคาเฟ่ลับอะไรอยู่แถวเนี้ย
ซื้อขนมถ้วยจอดซื้อขนมถ้วย
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เจนุ้ยสรรหาทุกอย่าง ข้างทางมีอะไรกูจัดหมด
กินมาให้หมด กลับบ้านไปอิ่มเลย
น่าชอบอันนี้สวยเดี๋ยวต้นไม้ดิเห็นไหมเขาปล่อยให้ต้นไม้เขาขึ้น สวยเชียว
จัดไหม
ซื้อขนมถ้วยจริงเหรอ
อาจารย์ซื้อจริงเหรอ
ป้าของกูนะ คนขับรถก็ค่อนข้างจะแบบมีอายุไม่ค่อยยืนเท่าไหร่นะ
บางทีเราบอกให้จอดก็ไม่จอดให้เราอ่ะเพราะ
เออ
ไม่ใช่มันไม่มีที่จอดเมื่อกี้หาที่จอดให้ไง
แบบเฮ้ย
ทำไมเขาปั่นจักรยานไม่เอาขาตั้งขึ้นมา
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเมื่อวานว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยไม่แพ้
อุ้ยของขายเยอะว่ะ
บรรยากาศพัทยาเขาก็ไม่ได้เงียบเหงานะ
โอ้ แต่มันก็ไม่ได้พลุกพล่านเหมือนไอ้นั่นเอง
ใช่ใช่เหมือนเดิม แต่ยังไงก็จังหวัดชลบุรีก็น่ากลัวอยู่เหมือนเดิมนะคะ ขอให้ทุกคนนะ ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ เพราะเจลบางที่ก็เหนียวหนึบอาจจะทำให้เพื่อนๆแบบรำคาญใจอะไรอย่างนี้ ไปปิดวิดีโอตอนไหนเนี่ย ขึ้นเขาแล้
ข้างบนนี้มีเคฟ20เหรอ
ว มีเคฟไงร้านเคฟอ่ะ
เออจะได้กิน
เดี๋ยวเราจะพาไป กินเคฟที่อร่อยนะกินมาตั้งแต่สมัยเราอายุ15ตอนนี้33ก็ยังกินอยู่ถ้าได้มา นี่นะคะ ห้ามจอดไปเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวาแล้วก็ไปวนเขารอบนึง
อะไร
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เขาสทร5นะคะ เป็นคลื่นวิทยุด้วยอันนี้จุดแรก ตรงนี้นะคะ
มาไปไหนนะขาร้อนแล้วเนี่ย
ตอนเย็นก็จะมีคนเล่นดนตรี
เอากันร้านกาแฟตรงนี้เขาเลิกไปแล้ว
ก็ไปอยู่ข้างทางนั่นไงนี่ อันนี้ก็เป็นจุดซื้อของทุกคนก็ใส่แมสกัน พัทยาก็ยังคงความเป็นพัทยาของเราอยู่นะคะ นี่ก็เป็นจุด ไหว้นะคะ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้า มาถึงที่แล้วค่ะ นี่นะคะช่างภาพ สวยมากวิวข้างหลัง สวยมากเลยอ่ะวิวข้างหลังอ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดจุดประทัดแก้บนกันนะคะทุกคน
ทุกคนเราจะพาทุกคนไป
ร้านเครปที่อร่อยมากก็ราคาประหยัด พวกเราจะพาทุกคนไปกินกันนะคะ
สั่งอันนี้ก่อน
สองไส้20ครับผมสองไส้
สองไส้ว่าใส่อะไรคะสองไส้
ก่อน
ใส่แยมกับเรนโบว์ไหม
ไม่เอาเรนโบว์
แล้วเอาอะไรคะ
มีมัชเมลโล่มีลูกมัชเมลโล่
เออ
เยลลี่
เอาอะไรบ้างคะ
พิง
นี่มาเตโต้
เยล
แล้วใส่แยมอะไร
แยมเหรอ
ใช่
ใช่ไหมครับสองไส้20ครับผมสองไส้คนละครึ่งได้นะคนละครึ่งนะครับผม
เขา รับคนละครึ่งอีก
ได้ไอติมก็ได้นะคนละครึ่งนะครับผมคนละ
หนูเอา
บลูเบอรี่
บลูเบอร์รี่กับอะไรคะ
มัชเมลโล่เยลลี่ใช่ไหมลูก
อ่า
สามไส้30เนาะ
ค่ะ
มีไอ้นี่ไหม
อะไรเอ่ยครับ
พวก
น้ำ
ไส้กรอกปูอัด
ใช่ใช่
ครับ เอาไส้กรอกปูอัดใช่ไหม ใช่
ส่วนหนูเอาสับปะรด
กับ ลูกเกดหรือ
แนะนำเลยเหรอว่าลูกเกด
ไม่รู้ก็นำเฉย
นี่
กล้วยก็ได้
ค่ะที่
อ้าว
อ้าวเหรอ
ใช
มีแล้วมีด้วยเหร่อ
มีเลยนึกว่าจะแค่เป็นกี่กับอะไรนะ พาไปพัทยา
ใช่เพจเขาเที่ยวเออ หนูกินตั้งแต่เด็กน้อยเลยนะที่ตรงเนี้ย
โอ้โหเนี่ยนะร้านเนี่ยนะ
ฝึกงานใช่
เออโอ้โหลุงจำไม่ได้แล้วมาขนาดนั้นเหรอ
จำไม่ได้หรอก
โอ้แล้วลุงจะไม่แก่จะไหวเลยเนี่ย
<laughs> จนพาลูกมากินแล้ว
น้องข้างในมาบอกว่าพี่ลงนี่อ้าวเหรอ
เออ
ตายแล้วยอด
เติมเข้าไปยอดหมดเติมเข้าไป
หนูจะกินไอติมด้วยเหรอ
คนละครึ่ง
หนูจะเอาอะไรอ่ะหนูเอาเรนโบว์เหรอคะ เอาอะไรอ่ะ เอาแบบที่มันไม่เลอะอะค่ะเดี๋ยวเลอะรถ
ใส่ถ้วยเนาะถ้ามีแล้วต้องใส่ถ้วยเลย
ใช่เอาเรนโบว์ดีกว่า
ใส่ถ้วยเนาะเรนโบว์ใส่ถ้วย
โอเคสนใจจริง ให้อร่อย เปรี้ยวเปรี้ยว
มะนาว
มีชีสไหมคะมีชีสไหมคะ
มะนาว
ชีสจะเป็น50ชีสจะเป็น special ด้านล่างสุด เนาะ
คนเราก็ได้เครปมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากมันกรอบไหมคะ
กรอบมาก
กี่บาทกี่บาทของเจ๊กี่บาท
30 บาท
30 บาทมีกี่ไส้
3ไส้
โอเค อันนี้ของฟ้าใส30 บาทเหมือนกัน นี่20 บาทค่ะ ยั่วๆไปเลย อือหืออือหือกรอบมาก ใครมาสอทรนะคะต้องลองค่ะต้องลอง ต้องลอง โอเค วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ Puza พาซิ่งเลี้ยวขวาครับข้างหน้าเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาข้างหน้าเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาข้างหน้าเลี้ยวขวา วันนี้ Puza พาซิ่งขอจบคลิปไปก่อนฟ้าใสบอกลาทีมผู้ชมหน่อยค่ะอย่าลืมกด
ไลค์ แชร์
กด
ธนาคาร
ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย